ตัวอย่างของผู้ที่ทำชั่วแล้วก็ได้รับผลของความชั่วที่ตัวเองได้ก่อไว้จะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาความละเอียดไปพร้อมๆกันได้จากคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คืออัณฑภารีสูตร ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายนิทานวรรค อัณฑภารีสูตรจะเป็นพระสูตรที่กล่าวถึงเปรตตนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลูกอัณฑะของตัวเองเป็นภาระที่จะต้องแบกไว้อยู่ตลอด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุปัจจัยทั้งนั้นเลยนะครับ อัณฑภารีสูตรนี้ย่อมเป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างแน่นอน เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลย เหตุการณ์ที่มีปรากฏในอัณฑภารีสูตรนี้จะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ในครั้งนั้นนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ และท่านพระลักขณเถระ ได้พักอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ ทุกท่านก็คงจะทราบนะครับว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนั้น ท่านเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศในด้านมีฤทธิ์ ส่วนท่านพระลักขณเถระนั้น ท่านเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนะครับ ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายที่เคยเป็นชฎิลมาก่อนในจำนวนชฎิล 1,000 คน เช้าวันหนึ่งครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้ชวนท่านพระลักขณเถระลงจากเขาคิชกูฏเพื่อเข้าไปบิณฑบาตที่พระนครราชคฤห์ ทั้งสองท่านนะครับ เดินลงจากเขาคิชกูฏเพื่อเข้าไปบิณฑบาตที่พระนครราชคฤห์ในระหว่างทางนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้แสดงอาการแย้มให้ปรากฏ ซึ่งเป็นการแย้มของพระอรหันต์ซึ่งต้องมีเหตุนะครับ ท่านพระลักขณเถระได้ถามถึงเหตุแห่งการแย้มจากท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ซึ่งท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้กล่าวว่า ขอให้ท่านได้ถามผมในขณะที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด เพราะขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่จะตอบปัญหานี้ เมื่อทั้งคู่ได้สนทนากันจบแล้วนะครับ ก็ได้เดินทางต่อไปเพื่อเข้าไปบิณฑบาตที่พระนครราชคฤห์ เมื่อได้อาหารที่เพียงพอที่จะยังชีวิตให้เป็นไปได้แล้ว ก็เดินทางกลับ ได้ทำการฉันภัตตาหาร เมื่อได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระวิหารเวฬุวัน เมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านพระลักขณเถระจึงได้ถามถึงเหตุแห่งการแย้มจากท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระจึงได้กล่าวตอบท่านพระลักขณเถระว่า ในขณะที่ผมลงจากเขาคิชกูฏนั้น ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่ง มีลูกอัณฑะใหญ่เท่าหม้อเลย ลอยอยู่ในอากาศ เขาแบกลูกอัณฑะของตัวเองอยู่ตลอด เดินไปเดินมา โดยแบกลูกอัณฑะอยู่ตลอด เวลานั่งก็นั่งทับบนลูกอัณฑะของตัวเอง พร้อมกันนั้นก็มีฝูงแร้ง ฝูงกา มารุมจิก มารุมถึงที่กายของเปรตตนนี้ เปรตตนนี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ด้วยความทรมานเป็นอย่างยิ่ง ผมได้เห็นอย่างนี้แล้ว จึงมีความคิดว่า น่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาเลยหนอ ยังมีผู้ที่เกิดมาเป็นอย่างนี้ ยังมีผู้ที่ได้อัตภาพความเป็นอย่างนี้ นี่คือคำตอบที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระได้กล่าวตอบต่อท่านพระลักขณเถระนะครับ ซึ่งข้อความในอรรถกถาทั้งหลายก็ได้มีคำอธิบายไว้นะครับว่า เหตุผลที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระได้แสดงอาการแย้มให้ปรากฏ หลังจากที่ได้เห็นเปรต มีอยู่2ประการนะครับ ประการแรกก็คือ เพราะท่านได้ระลึกถึงความถึงพร้อมของตัวเอง เพราะเหตุว่าท่านได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวง เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากการเกิดเป็นเปรต เนื่องจากว่าท่านจะไม่มีการเกิดอีกเลยในภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใดก็ตาม นี่ก็คือเหตุผลประการแรก ที่ท่านได้ระลึกถึงความถึงพร้อมของตัวเองที่จะไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรต เหมือนอย่างเปรตที่ตนเองได้เห็น ประการที่สองนะครับก็คือ เพราะท่านได้ระลึกถึงพระพุทธญาณคือพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงตามความเป็นจริง รวมถึงการได้รับผลของกรรมของสัตว์โลกทั้งหลายด้วย พระองค์ก็ทรงตรัสรู้ตรงตามความเป็นจริง และเปรตตนนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า เป็นผู้ที่กำลังได้รับผลของอกุศลกรรมคือความชั่วที่ตัวเองได้ก่อไว้ ความจริงเป็นอย่างนี้จริงๆ ความจริงทุกอย่างเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้โดยประการทั้งปวง นี่ก็คือเหตุผล2ประการนะครับ หลังจากที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นเปรตแล้วก็แสดงอาการแย้มให้ปรากฏ เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระได้กล่าวตอบท่านพระลักขณะอย่างนี้แล้วนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้ที่มีปัญญามากหนอ สามารถที่จะเป็นพยานให้กับเราได้ เพราะเหตุว่าเราก็เคยเห็นเปรตตนนี้มาแล้วเหมือนกัน แต่เรายังไม่ประกาศ เรายังไม่แสดง เรายังไม่เปิดเผย เพราะเหตุว่าถ้าแสดงไปแล้ว กล่าวไปแล้ว เปิดเผยไปแล้ว คนเขาจะไม่เชื่อ และการที่ไม่เชื่อนั้นก็จะมีแต่จะก่อให้เกิดโทษกับผู้ที่ไม่เชื่อนั้น แต่บัดนี้พระมหาโมคคัลลานะเถระก็เป็นพยานให้กับเราแล้ว ต่อจากนั้นนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงว่า ในกาลก่อนนั้นเปรตตนนี้ ได้เกิดที่พระนครราชคฤห์นี่แหละ เขาเป็นผู้พิพากษา แต่เป็นผู้พิพากษาโกง รับสินบน สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นเป็นอันมาก เพราะเขาได้ทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์ ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นเป็นอย่างมาก เมื่อเขาตายไปแล้วจึงไปเกิดในนรกหลายแสนปี ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส และเมื่อพ้นจากการเกิดในนรกแล้ว ก็ยังไม่พ้นจากการเกิดในอบายภูมิอีก เขาจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตที่มีลูกอัณฑะใหญ่เท่าหม้อ ลอยอยู่ในอากาศ แบกลูกอัณฑะอยู่ตลอด เวลานั่งก็นั่งทับลูกอัณฑะของตัวเอง พร้อมกันนั้นก็ถูกฝูงแร้ง ฝูงการุมจิก รุมถึง ทำให้เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมานเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งข้อความในอรรถกถานะครับ ก็ได้มีคำอธิบายไว้ว่า ในกาลก่อนของเปรตตนนี้นะครับ เขาได้เกิดเป็นผู้พิพากษาในพระนครราชคฤห์ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ด้วยความไม่ซื่อตรง เป็นผู้พิพากษาคดโกง ตัดสินคดีความด้วยความไม่ซื่อตรง รับสินบนในที่ลับ แล้วก็แสดงความทุกข์ความเดือดร้อนให้ปรากฏอย่างเปิดเผยแก่ผู้อื่น ทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์มิใช่เจ้าของทรัพย์ ด้วยการกระทำชั่วเช่นนี้ จึงทำให้เขาเกิดเป็นเปรต มีลูกอัณฑะซึ่งควรจะอยู่ในที่ลับ แต่กลับมาอยู่ในที่ที่เปิดเผย ปรากฏอย่างชัดเจน อย่างเด่นชัด นี่ก็คือสิ่งที่เขาได้รับที่สมควรแล้วกับเหตุคืออกุศลกรรมที่เขาได้ก่อไว้ อีกประการหนึ่งนะครับ เพราะเขาได้ยัดเยียด ความทุกข์อันหนักยิ่ง ที่ยากจะทนได้ให้กับผู้อื่น เขาจึงต้องมาแบกภาระอันหนักยิ่ง ก็คือแบกลูกอัณฑะของตัวเองซึ่งใหญ่เท่าหม้อ ยากที่จะแบกได้ ยากที่จะทนได้ นี่ก็คือสิ่งที่เขาได้รับที่สมควรแล้ว กับความชั่วที่เขาได้ก่อไว้ อีกประการหนึ่ง เพราะเขาได้ทำการข่มเหงรังแกผู้อื่น สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ ลูกอัณฑะที่เกิดกับเขา จึงเป็นประหนึ่งว่าเบียดเบียนทรมานเขา ทำให้เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน สมกันเลย กับเหตุที่เขาได้ก่อไว้ ข่มเหงผู้อื่น สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่นอย่างไร ตนเองก็ถูกข่มเหงรังแก ถูกเบียดเบียนเช่นนั้น และอีกประการหนึ่งนะครับ ในขณะที่เขาเป็นผู้พิพากษานั้น ซึ่งควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้พิพากษาที่ดี ดำรงอยู่ในคุณธรรม ตัดสินคดีด้วยความซื่อตรง ด้วยความเที่ยงธรรม แต่ความเป็นจริงแล้ว เขากลับมีพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามกันกับความดีทุกอย่างเลย นั่นก็คือ ไม่ซื่อตรง เป็นผู้ที่ประพฤติทุจริต รับสินบน เป็นคนคดโกง สร้างความทุกข์ สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เป็นผู้ที่ประพฤติไม่เรียบร้อย ด้วยอำนาจของอกุศลธรรมที่ครอบงำจิตใจเขา เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้เขา ต้องมานั่ง อย่างไม่เรียบร้อย ทับบนลูกอัณฑะของตัวเอง ตนเองนั่นแหละที่เดือดร้อน นี่ก็คือข้อความโดยประมวลที่มีปรากฏในอรรถกถาอัณฑภารีสูตร จากอัณฑภารีสูตรนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า อกุศลกรรมหรือความชั่ว ไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะอกุศลกรรมหรือความชั่ว ให้ผลที่เป็นทุกข์เท่านั้น นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังโดยส่วนเดียว เป็นไปไม่ได้เลยที่อกุศลกรรมหรือความชั่วจะให้ผลเป็นสุข เป็นไปไม่ได้เลย มีแต่จะให้ผลที่เป็นทุกข์เท่านั้น ทำให้ได้รับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจในชีวิตประจำวัน และหนักสุดก็คือเป็นเหตุทำให้ไปเกิดในอบายภูมิ ได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน ความทรมานแสนสาหัส และยาวนานด้วย ยากที่จะทนได้ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่มีใครทำให้เลย จะโทษใครไม่ได้ เพราะทั้งหมดทั้งปวงนั้นมาจากเหตุ คืออกุศลกรรมความชั่วที่ตัวเองได้ก่อไว้แล้วเท่านั้น การมีโอกาสได้ฟังเรื่องของอกุศลกรรม และการได้รับผลของอกุศลกรรม ประโยชน์ก็คือ เกื้อกูลให้ได้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลกรรมความชั่วโดยประการทั้งปวง ที่จะทำให้มีความละอายมีความเกรงกลัว ต่ออกุศลกรรม ทำให้มีการขัดเกลาละคลายความชั่ว ถอยกลับจากความชั่วโดยเร็วที่สุด หนทางเดียวนะครับที่จะทำให้อกุศลอ่อนกำลังลง นั่นก็คือสะสมความดีเพิ่มขึ้น มีความดีเพิ่มขึ้น สำหรับสภาพธรรมะที่จะเกื้อกูลให้คุณความดีเจริญขึ้นเพิ่มขึ้นได้นั้น ก็คือ ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก แล้วปัญญาจะมาจากไหน ปัญญาจะเกิดขึ้นจะเจริญขึ้นได้ ต้องอาศัยเหตุที่สำคัญ นั่นก็คือการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ให้เวลากับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตและในสังสารวัฏ เพราะนี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงสำหรับชีวิตครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปอัณฑภารีสูตรพร้อมกับสารธรรมจากพระสูตรดังกล่าวนี้ครับ